สวัสดีครับผมที่อยู่กับเกม Home Sweet Home
เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเป็นแบบนี้
ตอนที่เจ็ดแล้วมั้งครับแหมน่าจะเป็นตอนใกล้สุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเพิ่งฆ่าคัตเตอร์ไปแล้วนะครับ เออคลิปแล้วเนี่ยฆ่าคัตเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคือคัตเตอร์เนี่ยจะไม่ทางมายุ่งกับกูอีกต่อไปแล้ว <laughs> yes yes แม่งตามติดชิบหายเลยอันนี้คือกลับมาบ้านต่อนะครับมาดูกันก่อนว่า กลับบ้านมาทำไมอีก บ้านไม่มีเลยโอ้ my god เสียสายสิญจน์เนี่ย บ้านสภาพเละกว่าเดิมอีกอะ นี่มันเป็นบ้านอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่คือเป็ดแตะแปะ แปะกระดาษเอาไว้นะครับเพื่อบอกว่าจะไปไหนอะไรเงี้ยทีนี้ไม่กลับติดงาน น้อยเลยไม่ต้องรอ อันนี้ออกไปแล้วนะครับ นี่น้ำเหมือนแล้วออกใช่ไหมด้วยนะอะไรประมาณนี้อ๋อโอเคอะไรวะ มันเล็ก อ๋อทำไม หรือว่าจะเป็น ไอ้ตู้นั่นนะครับไอ้ตู้ที่มีกล่องอยู่ข้างบนอ่ะที่ผมสังเกตไว้ตั้งแต่นานมาแล้วอ่ะ ผมว่าใช่ชัวร์เลย แต่ว่าจากที่แปะเมื่อกี้เนี่ยแสดงว่าติมเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยกลับบ้านเลยนะครับเพราะว่ามีแต่งานอะไรเงี้ยติดงานตลอดเลย
เต็ม
เอามึงเรียกเหมือนเดิมเลย
นี่กูเองนะ
เหมือนเดิมเลยแค่
ตั้งแต่ที่เมียมึงหายไปอ่ะ
เฮ้ย
กูว่ามึงแปลกๆไปนะเว้ย
นี่เปลี่ยนใหม่วะ
มึงดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลยสักนิดอ่ะ มึงกับกูก็เพื่อนกันนะเว้ย
ด้วยกันนะเว้ย
ถ้ามึงมีอะไรอ่ะ มึงต้องรีบเล่าให้กูฟัง เข้าใจปะวะ
ดิวใช่ไหม
อย่าลืมติดต่อกลับกูด้วย กูเป็นห่วง
ดิวนี่คือเป็นห่วงกูจังเลยเพื่อนรักกูจริงๆนะเนี่ย โทรมาตลอดเลยอ่ะเราก็ยังมีเพื่อนดีแบบนี้อยู่นะครับเพื่อนที่แบบว่าโทรมาติดต่ออะไรเงี้ย อย่างว่าก็ ยังมีเพื่อนดีอยู่ แต่ว่าทีมผมไม่สนใจเพื่อนแหละเพราะว่าเมียหายนะครับคงเครียดอยู่ เพื่อนก็คงเป็นห่วงแหละก็เลยติดต่อมาอะไรเงี้ย เข้าใจเข้าใจเข้าใจได้เข้าใจได้ ห้องเล็กชิบชิบเป่งเลยอะอารมณ์เหมือนแบบ ถูกสู้กับใครอยู่อะหรือคนอะไรเงี้ย หรือเปล่าวะนี่อะไรเนี่ย ใครวาดอย่างเงี้ยวะ หมายถึงวาดที่ฝาผนังแบบนี้น่ากลัวนะ ผมว่าชัวร์เลยว่ะเข้าห้องก่อน นี่ไง เนี่ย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  ใช่จริงด้วย
โอเค
โอเค
นี่ละมั้งของที่ว่า คงช่วยอะไรได้บ้าง
มีแต่นะ อ้าวปิด What the fuck นี่กูอยู่ไหนเนี่ย วิ่งไม่ได้ เสียงเป็นผู้หญิงครับเราเป็นเป็นผู้หญิงอะ เฮีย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  เราเป็นใครวะเราเป็นเจนเหรอ ชัวร์เลย อะไรวะ นี่ทำไมฉากมันน่ากลัวเงี้ย ไอ้เหี้ยกูอยากได้ไฟฉายกูไม่อยากได้เทียนน่ะ กูเกลียดเทียนที่สุดเลยเหมือนจะเป็นบ้านทรงไทยนะครับ ไอ้เหี้ยทำไมเกมน่ากลัวขนาดนี้วะเนี่ย อะไรอะไรอะไรเสียงประตูอะไรอะไรก่อน เฮ้ยโคตรมืดเลยอะ ปิดดิ นี่สัตว์ปิดไปเถอะ โอ้ my god เฮ้ยเอ้ย ไม่เอามึงจะบิ้วกูทำไมเนี่ย เผื่อวะ ไอ้เหี้ยน่ากลัวเออเหี้ยทำไปกับเกมสยองขวัญของประเทศอื่นเลยอะไทยอะเฮ้ยเหี้ยไอสัตว์ เหี้ยบรรยากาศได้มากเลยอะก็กดดันเลยอะ กดดันกูอีกแล้ว เสียงอะไรวะ เหี้ยกดดันกูจังเลย มีมีดนะครับแต่ว่าน้องยังมีมีดอยู่แล้วมีดที่เราเจอที่บ้านของเต็มคืออะไรวะมีดสองเล่มเหรอ อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ my โอ้ my สายสิญจน์ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยดังลำไอ้สัตว์ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอากลัว ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยอะไอ้เหี้ยไม่ไปทางนั้นหรอกไปทำเหี้ยเลย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโคตรน่าเฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ อะไรวะอะไรวะ ไอ้เหี้ยมาดิมาดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไม่เอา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  อะไรวะอะไรวะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอ้เหี้ยโว้ย fuck shit ว้าว fuck shit shit god damn เออ เหี้ยกลัวไป อ๋อไอ้คัตเตอร์มาไล่กูก็ได้อย่างน้อยมันได้ยินเสียงคัตเตอร์อ่ะไอ้กูเงียบเกินอ่ะ อะไรอ่ะ ที่นางรำนี่ไม่เอาจริงๆนะเว้ย ไม่ถูกชะตาด้วยนะเว้ย มึงเลิก มึงเลิกบิวเถอะไอ้สัตว์ ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย บ้านทรงไทยแบบว่าที่มี นางรำครับแล้วก็เขาจะมีเขาจะบูชาแบบนี้แหละ ใช่ไหมอะ ที่น่ากลัวชิบหายเนี่ย มันวิ่งไม่ได้ครับเกมนี้ไอ้แบบตอนนี้วิ่งไม่ได้นะแสดงว่า ต้องโดนจังๆแน่ๆเลยอ่ะ จุงหน้าใส่แน่เลยอ่ะ อะไรวะ ทางนี้แหละเออ ทางนี้แหละ มึงมา เหี้ยเอ้ยไม่เอาไอ้สัส เอ้ยกูเห็นแล้ว ไปรอเหี้ยล่ะวิ่งไอ้สัส เฮ้ย อ๋อ ไอ้เหี้ย โคตรน่ากลัว
อย่ามายุ่งกับฉัน
งอไปด้วย เชี่ยอะ
ออกไปห่างๆเลยนะ ถ้าเข้าไปอีกก้าวเดียว ฉันแทงแน่
โดนกูแน่อะเสียงภาคโคตรดี ไอ้เหี้ยเข้ามาแล้วอะกูกลัวแทนเลยเนี่ย
ออกไปห่างๆไง
ออกไปเลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งวัดได้เออ ไอ้เหี้ยมีเอามีดแทงสิ สิ้นเสียงเดินเหรอ ไม่ใช่ เดินไปอีกคนนึงครับ โอ้ติดตามต่อในตอนสองครับ จบแล้วสำหรับ Home Sweet Home ภาคแรก เอ้านี่กูเล่นภาคนี้เล่นตอนเล่นเล่นภาคสิบเอ็ดตอนเองเหรอสิบเอ็ดนาทีเหรอ ไอ้เหี้ยกูไม่น่าตัดคลิปตอนนั้นเลยน่าเล่นต่อสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ถ้าผมกินนี่ใช่ไหมจบยัง จบแล้วครับ ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยนะครับเกม Home Sweet Home ภาคแรกนะครับคนไทยสร้างนะครับเป็นเกมผีคนไทยนะ ทำถึงมากนะครับผมพูดเลยทั้งเกมเนี่ยทำถึงตลอดเลยนะครับ ที่สำคัญที่เป็นไทยด้วยทำให้มันน่ากลัวกว่าเดิมนะเพราะว่าเราอินกับมันอ่ะเหมือนไอ้นางรำเมื่อกี้ผมกลัวมากเลยป่ะ ไอ้ที่นางรำมันโคตรน่ากลัวเลยผมว่าภาคภาคสองเราเจอนางรำแน่นะครับ ประเด็นคือไอ้ตอนที่โดนลากเนี่ย นางรำไม่ได้ลากนะครับเป็นเด็กคนหนึ่งที่ลากแล้วก็มีเสียงเท้าที่แบบใหญ่มาก ผมไม่รู้ว่าใครลากนะต้องมาดูภาคสองนะครับว่ามันจะเฉลยปมยังไงนะครับเพราะว่า มีหลายอย่างเลยที่ปมมันไม่เฉลยนะครับอย่างเช่นเมียหายไปไหนอะไรเงี้ยอันนี้คือปมที่ หลังที่สุดแล้วนะครับที่อยากอยากรู้ว่าเมียมันหายไปไหนนะ แล้วทำไมคัตเตอร์เกี่ยวกับติมนะครับไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวอะไรกับติมนะ เพราะดูจากคัตเตอร์เนี่ยมันมันแค่ทำคุณไสยใส่ใส่เออผู้ชายของมันนะครับ มันไม่ทำใส่ติมอ่ะตอนแรกผมผมนึกว่าติมเนี่ยเป็นคนโดนคุณไสยนะครับแต่จริงไม่ใช่นะครับ เป็นแค่คนที่ชื่อว่าเชนนะครับที่โดนทำคุณไสยใส่ แล้วก็ตายกันหมดทั้งสามคนนะครับเอ้ย เหมือนว่าตายแค่สองคนแล้วคือคัตเตอร์กับคุณกับกับเชนนะครับ แล้วก็ผู้หญิงแฟนของเชนเนี่ยรอดนะครับ เพราะว่าก็จะคุณไสยย้อนกลับนะครับ ทำให้ ไอ้คัตเตอร์เนี่ยตายนะครับ ผู้หญิงก็จะรอดนะแฟนก็จะรอดแต่อยากรู้ว่า คุณไสยสีขาวเนี่ยใครนะครับ แบบว่าคุณไสยด้านดีอะนะครับ เป็นพระเนี่ยอยากรู้ว่าพระเนี่ยเป็นใครนะครับ แต่ที่แน่เนี่ยผมว่ามีคุณไสยคุณไสยแน่นะครับ เพราะว่ามีคุณไสยแบบสาปแช่งบ้านเราอยู่นะครับเพราะมีสายสิญจน์เทียบเพียบเลย ผมว่าคุณไสยแช่งบ้านเราบ้านเราบ้านเราแน่ๆนะครับ บ้านเราเนี่ยน่าจะไม่ปกตินะ อาจจะเป็นป่าช้าอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ที่เก่าอะไรเงี้ย ไม่รู้ต้องดูภาคสองนะอย่าคิดเลยอย่าไปเดาเลยภาคสองผมเล่นแน่นอนนะครับเพราะว่าภาคแรกเดี๋ยวผมชอบมากเลยนะ ถ้าเป็นเกมผีไทยเนี่ยผมว่าเกมนี้ขึ้นที่เงินนะถ้าถ้าที่เล่นมานะ <laughs> เกมแม่งใหญ่แล้วก็ทำทำถึงนะครับน่ากลัวด้วยกดดันด้วยนะครับ ชอบครับ แต่เกมออกมานานแล้วทำไมผมเล่นวะเฮียแม่งอยากจิ้มหัวตัวเอง เมื่อก่อนไม่ค่อยเล่นเกมผีนะครับ เมื่อก่อนกลัวนะครับ ตอนนี้ก็ก็กลัวแหละนะครับ แต่ว่าก็กล้าเล่นกว่าเดิมนะครับ สนุกจริงนะครับ กับไอ้ Home Sweet Home ภาคแรกเนี่ย ภาคสองไม่รู้หนุกไหมแต่ว่าเดี๋ยวไปซื้อมันเล่นแน่นอนนะครับไม่ได้เหมือนเกมนี้นะผมใน Home Sweet Home นะสนุกมากนะลองลองซื้อลองไปหาเล่นดูนะ ผมแนะนำอย่างรุนแรง แต่ว่าน่าจะเล่นหมดแล้วแหละนะครับ ผมเล่นช้าไปประมาณกี่ปีวะกี่ปีนะ <laughs> ภาคสองก็ออกมาแล้วอ่ะไอ้เหี้ยภาคกูเพิ่งยังไม่เล่นภาคแรกเลย นั่นแหละนะครับกูเพิ่งเล่นภาคแรกนะครับ ก็เล่นด้วยนะใครที่ยังมาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ซื้อเล่นนะครับ แบบว่าเออมันมันหนุกจริงนะมันน่ากลัวจริงนะครับ ดูอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เท่าเล่นเองนะครับ ผมบอกเลยว่าน่ากลัวชิบหายนะครับโคตรน่ากลัวเลยกดดันชิบหายไอ้คัตเตอร์เนี่ย กลัวคัตเตอร์ตัวเดียวเลย แล้วก็นางรำนะครับ แล้วก็เปรตเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าคัตเตอร์เนี่ยมา number one สุดแล้วในใจผมนะ คัตเตอร์นี่แม่งโคตรน่ากลัวแม่งตามติดเป็นอะไรก็ไม่รู้แม่งเชี่ยเชี่ยมากนะครับเกมนี้เหมือนเกมนี้ครับผมไม่เจอใหม่คลิปหน้าไม่เกมอะไรเกมผีหรือเปล่าครับคำนี้ก็บ๊ายบายครับ see you เจอกันครับผมกับภาคภาคสองนะเจอกันครับบ๊ายบาย